แปดนาฬิกาครับเราว่ากันต่อไปนะครับผมแทรกนิดนึงนะครับทุกผู้ชมครับมีกิจกรรมซึ่งอยากจะบอกกล่าวว่าประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนที่พลาดพลั้งไปกระทำผิด ยังไง หลักก็คือต้องให้โอกาส เมื่อวานนี้มีกรณีที่รัฐมนตรียุติธรรมนะครับคุณสมศักดิ์เทพสุทิน เป็นสักขีพยานในการลงนาม MOU ระหว่างกรมพินิจกรมคุมประพฤติศาลเยาวชนและครอบครัวกลางรวมถึงสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ถามว่าลงนามบันทึกความตกลงเรื่องอะไร เกี่ยวกับกรณี การตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เพื่อจะแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชน นี่ครับ กิจกรรมนี้เรียกว่าจะทำร่วมกันระหว่างฝั่งกระทรวงยุติธรรมซึ่งมีหลายกรม กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนอันนี้กรมหลัก แล้วก็กรมอื่นที่เกี่ยวข้องในกระทรวง กับทางด้านของศาล ซึ่งก็คือในส่วนของ อธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลางคุณประกอบลีณเปตนันเนี่ยนะฮะ ประเด็นสำคัญก็คือต้องการที่จะ หาทางที่จะ ให้เขามีโอกาส ได้กลับตัวเป็นคนดี มันต้องแก้กันตั้งแต่เยาวชนเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การลงโทษ มันไม่สำคัญเท่ากับว่าการทำอย่างไรที่จะทำให้เกิดการสั่งสอน และสงเคราะห์เด็กและเยาวชนด้วย ต้องยอมรับ จำนวนหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กที่ขาดโอกาส และบางที สภาพแวดล้อม ก็ทำให้ไปเกิดปัญหาขึ้นเพราะฉะนั้น การบันทึกความตกลงว่าที่ว่านี้ก็เพื่อจะสร้างอาชีพ
ใช่
ให้เด็กและเยาวชนเนี่ยน้องไบรท์
ตามความถนัดค่ะรวมไปถึงบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนให้ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดปรับเปลี่ยนพฤตินิสัยให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้นะคะ